พวกเรา CGM48 สวัสดีเจ้า เย้สวัสดีเจ้าอีกทีนะ CGM48 เจ้า เย้
โหวันนี้พวกเรามากันแบบว่าสดใสมากแบบคนละสีเลย
ใช่ คนละสีกัน
วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้กลับมาไลฟ์รวมกัน
ใช
ใช
ด้วย
่เพราะฉะนั้นวันนี้คือเราจะมาคุยเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆ
่
เพราะว่าเราจะมาคุยเรื่อง
<laughs>
CGM48 First Album นั่นเองค่ะ
ใช่เย้
ใช่แล้วจะบอกเลยว่าหนูเชื่อว่าทุกคนต้องอยากรู้คำถามนี้แน่นอนว่าทำไมพี่ลีนาถึงเลือกเพลงนี้มาเป็น
เออ
First Album ของพวกเราคะ
เออก็มันจริงๆนะพูดมันนิดเดียวให้ผ่านทุกคนแล้วแต่ว่าทำไมเลือกเพลงนี้คือมันรู้สึกว่าที่ผ่านมาซินแรกซินสองซินสามได้มาเพลงเข้าของพวกเราก็มันค่อยติดตามพวกเรามาขึ้นด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าตอนที่มาซินสามมาลีบางคนที่รู้จักพวกเรามาขึ้นที่สุดแล้วก็มันอันนี้แบบพูดเองได้หรือเปล่ามันก็เสียดีขึ้นด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าบางคนที่สนใจพวกเรามาขึ้นแต่ว่ามันรู้สึกดีใจมากๆที่มาแฟนคลับหรือว่าคนที่ยังไม่รู้จักพวกเราก็มาเฮ้ย CGM น่ารักนะว่าเฮ้ยมันมีความเชื่อใหม่มากๆอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกดีใจแต่ว่ามีความกดดันด้วยว่าเอ๊ะคนที่สนใจพวกเราอยู่ขนาดนี้แล้วก็ กำลังจะมาทุกคนว่าอยากคาดหวังกับพวกเรามาขึ้นแน่นอนก็รู้สึกมีความกดดันแล้วรู้สึกว่าพวกเราก็ยังไม่ค่อยเก่งเยอะมากๆเท่าไหร่นะก็เลยรู้สึกมีความกดดันแต่ว่าอยากให้มันทุกคนไม่ต้องคาดหวังเยอะกับพวกเราแต่ว่าอยากให้มันช่วยสนับสนุนพวกเราตลอดก็เลยรู้สึกว่าอยากได้มีความ คำว่าเป็นรู้สึกกดดัน
อ่า
ก็เลยเอามาเพลงนี้แล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็น first album เป็นมาเป็นครั้งแรกจริงๆมันไม่เหมือนกันกับซิงเกิลก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นอัลบั้มครั้งแรกก็มีความกดดันด้วยก็รู้สึกว่าเข้ากันกับอัลบั้มด้วยก็เลยเลือกมาเพล่งนี้แต่ว่าพวกเราก็มีแบบเป็นความเป็นน่ารักสดใสด้วยก็เหมือนเพลงที่มันมีความน่ารักสดใสแต่ว่าเราก็เป็นพัฒนามาขึ้นโตขึ้นตั้งแต่มาซิงแรกจนอัลบั้มแรกก็เลยมาเพลงนี้มันทำให้ว่าเป็นมันน่ารักเลยว่าแบบโตขึ้นนิดนึงแบบพี่สาวขึ้นอะไรนี้ก็เลยรู้สึกเหมาะสมกับ
ใช
CGM48 มากๆก็เลยเลือกเพลงนี้มา
โอ้ใช่เลย จริง